สวัสดีน้องๆทั้งหลาย พี่อะ เมื่อคืนฝันไป องค์พระคเนศ มาบอกว่า หลายๆคน บ่นว่าขอแล้วไม่ได้ อธิษฐานจิตแล้วไม่ถึงหรือเปล่า ท่านก็เลยสอน บอกว่าการอธิษฐานจิตเนี่ย มันสำคัญ อย่างอื่นต้องเชื่อก่อน เชื่อว่าองค์ท่านมีบางคนน่ะเชื่อแต่ปาก อยากได้แต่ของ อันนี้เรื่องจริง ท่านบอกว่า ถ้าอยาก ให้ท่านได้รับรู้ถึงคำขอนั้น ให้มองมาที่ตาท่าน แล้วรวมจิตทั้งหมดไว้ที่ดวงตา แล้วก็ โอมสิคเนสายะสามครั้ง เมื่อโอมสิคเนสายะนมหาสามครั้งเสร็จ ก็บอกเลยว่า องค์พ่อคเนศ ถ้าองค์พ่อ มีอิทธิฤทธิ์ สามารถ ทำให้ลูก คลายทุกข์จากจุดนี้จุดนี้แล้วแต่ว่าน้องๆจะมีความทุกข์ใจเรื่องไหน พูดด้วยหัวใจอ่ะ เอาจิตส่งไปที่ท่าน หมายถึงว่า เฮ้ยกูจะตายแล้วเนี่ยถ้ากูไม่ได้อันเนี้ยกูตายแน่ เจ็บปวดทุกข์ทรมานแน่ ก็รีบแบบรวมจิตให้มั่นแล้วจ้องที่ตาท่านเราอธิษฐานไปเลย ไม่ต้องบอกหรอกว่าเออถ้าได้มาแล้วลูกจะทำนู่นทำนี่ไม่ต้อง บอกแค่ว่า เนี่ยลูกทุกข์ร้อนทุกข์ใจเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องจุดเนี้ย แล้วบอกท่านไปเลย บางคนตอนแรกๆอาจจะอธิษฐานจิตคือยังรวมจิตได้ไม่มั่น ก็พยายามนะ ถ้าเราเดือดร้อนทุกทุกสาหัสจริงๆอ่ะใครก็รวมได้ พี่เชื่อนะ ก่อนอื่นต้องเชื่อว่าท่านมีจริงก่อน นะถ้าคนเราอ่ะไม่เชื่อว่ามีจริงอ่ะเชื่อแต่ปากอะนะ ยังไงก็ไม่ถึง อยากให้น้องๆที่ เดือดเนื้อร้อนใจหรือว่ามีทุกข์ใจลองทำดูนะ ท่านเป็นเทพที่เมตตา และประทานพรได้จริงๆสิ่งอะไรที่ติดอยู่ในใจก็ หายจริงๆ อันนี้พี่ลองมาแล้วทำมาหมดแล้ว ถึงสามารถบอกได้ ขอให้น้องๆทุกคน พ้นจากทุกข์นะ